หารถเก๋งประหยัดน้ำมันทรง 5 ประตูเล็กกระทัดรัดนะคะ และที่สำคัญเป็นแบรนด์รถตลาดเลย ซื้อง่ายขายคล่องอะไหล่หาง่ายนะคะ พี่วันนี้น้องแป้งมี 2 ตัวนี้มาแนะนำค่ะ 2 คันนี้นะคะ ไม่ใช่ 2 ตัว 2 คันนี้มาแนะนำค่ะ นี่เลย Toyota Yaris เครื่อง 1.2 ตัวสปอร์ตแล้วก็ตัวสมาร์ทนะคะ 2 ตัวนี้จะเป็นตัวกระจังหน้าใหม่โฉมปัจจุบันเลยนะพี่ แต่ว่าออปชั่นต่างกันเล็กน้อยนะคะ ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นแล้วก็เป็นตัวกลางนะคะเดี๋ยววันนี้น้องแป้งพามาชมทั้ง 2 คันเลยว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ หรือว่างวดผ่อนต่างกันยังไงบ้าง ราคาต่างกันยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งพาชมรอบคันทั้ง 2 คันเลยนะคะ ว่าตัวนี้ออปชั่นเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะพี่คันแรกของเรา ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะคะ เป็นเครื่อง 1.2 ตัวสปอร์ต ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตัวนี้นะเป็นเครื่อง 4 สูบเลย ประหยัดประมาณ 24 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะสำหรับตัวของ Toyota Yaris คันนี้นะจ๊ะ นี่เลยกระจังหน้าโฉมของปี 2023 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นไอต้าประวานหัวค้อนไหมนะ ประวานหัวค้อนนะพี่ ไฟหน้ามาแบบโปรเจคเตอร์สวยๆเลย แล้วไฟ Daytime Running Light ให้สวยๆ กระจังหน้าโฉมปี 2023 ตัวนี้มาแบบสวยนะ เป็นตัวกระจังหน้าใหม่แบบไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มก็คือหล่ออยู่แล้วนะพี่นะ ถ้าลูกค้าคนไหนชอบสเกิร์ตก็สามารถติดเพิ่มได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบไม่อยากได้ตัวเตี้ยมากก็แบบนี้เดิมๆสวยๆจากศูนย์โรงงานเลยพี่ ตัวนี้แม็กอลอยแต่งมาจากศูนย์โรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะ แม็กใหม่ย่างใหม่ๆเลยค่ะพี่สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นไฟเลี้ยวยังไม่ติดกับตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นตัวสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของคิ้วกันศาสตร์นะคะ ตัวนี้น้องติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ซื้อไปคันนี้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยค่ะพี่น้องทำให้หมดทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวพาชมข้างหลังคร่าวๆกัน ถ้าเป็นตัวสปอร์ตตัวนี้นะคะ จะไม่มีกล้องถอยนะคะพี่ ถ้าเป็นมีกล้องถอยมาด้วยก็จะเป็นตัวสมาร์ทที่เพิ่มตัวท็อปขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นี่ด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้ Toyota Yaris ทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ตัวนี้นะ นี่อันนี้ก็คือที่ปัดฝนไฟเบรกดวงที่3นะ ตัวนี้นะ แล้วก็มีที่ไล่ฝ้าให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมข้างหลังกันนี่ ด้านหลังสำหรับตัวของ Toyota Yaris ของเรานะคะสำหรับใครที่แบบชอบขนของชิ้นใหญ่ขนของหนักขนของใหญ่เนี่ยค่ะพี่สามารถพับเบาะได้เลยปกติเลยนะคะ หรือว่าถ้าสมมติลูกค้ามีของจะว่างเนี่ยก็โอ้โหก็กว้างขวางนะพี่กว้างเลยนะ แล้วก็พับเบาะลงได้หรือว่าเอาขึ้นมาปกติได้หมดเลยนะคะ พาชมข้างในกันแม่รงแม่แรงนะคะ ว่าตัวนี้มีแม่ลงแม่แรงมาไหมนะ อ๋อตัวนี้จะเป็นชุดปะนะคะ ตัวนี้นะ จะเป็นชุดปะมาจากศูนย์โรงงานนะคะ ตัวนี้ นี่ เพราะว่าถ้าเป็นสมัยใหม่แล้วอ่ะก็คือเขาก็จะเน้นเป็นชุดปะมากกว่ายางอะไหล่นะคะก็คือถ้าผู้หญิงขับรถนะเนาะจะไปยกแบบแม่ลงแม่แรงเงี้ยมันก็คงไม่เหมาะเนาะเขาก็เลยแบบทำเป็นชุดปะ ฉีดน้ำยาเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะพอปะแล้วก็ไปถึงร้านซ่อมอะไรเงี้ยค่ะพี่แต่ว่า สำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อรถกับทางร้านน้องนะน้องมีรถศูนย์รถสไลด์ให้ฟรี เลยปีแรกนะพี่สมมติว่ายางแตกยางรั่วอย่างเงี้ยค่ะ แบตเตอรี่หมดรถพังกลางทางอยู่ต่างจังหวัดมีรถขี่รถไปรับถึงที่เลยมีค่าที่พักให้ฟรีด้วยถ้าสมมติรถพังนะคะแล้วก็ไปซื้อน้ำมันให้ถึงที่ถ้ามันลูกค้าหมดหรือว่าลืมกุญแจให้รถแล้วรถล็อกมีที่ไปงัดให้ถึงที่เลยสำหรับใครที่ซื้อกับทางร้านของน้องนะคะมีฉุกเฉินให้1 ปีเต็มเลยนะคะ หรือถ้าลูกค้าคนไหนอยากทำเพิ่มก็มีให้เหมือนกันเลยนะคะนี่ด้านในของเรานะคะตัวนี้ก็มาเป็นแบบจอทัชสกรีนนะคะพี่รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะแล้วก็ ถ้าเสียบสายก็จะเป็นสายiOS นะคะรองรับแล้วนะคะพี่นะตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ค่ะเบรกมือแบบธรรมดานะคะเป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนังเป็นเบาะผ้านะคะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะเป็นโทนสีดำดูแลรักษาง่ายสำหรับใครที่ไม่ชอบเบาะหนังตัวนี้ก็ตอบโจทย์ให้เหมือนกันค่ะพี่ข้อเสียคืออาจจะดูแลรักษาง่ายแต่ว่าข้อดีก็คือถ้าสมมติเราไปจอดตากแดดอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็มันไม่ตูดไม่ค่อยร้อนนะคะ ตัวนี้ก็ตูดไม่ค่อยร้อนนะ สำหรับตัวของ Toyota Yaris ตัวสปอร์ตคันนี้นะคะได้รถปี 2023 เลยและที่สำคัญตัวนี้เหลือราคาเพียง 400,000 กว่าบาท รถปี 2023 เลขไมล์ใช้งานที่ 16,000 กว่ากิโลค่ะพี่มีรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไมล์และที่สำคัญงวดผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7-8,000 กว่าบาทตลอดสัญญาแบบไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยฟรีดาวน์ได้เลยนะพี่ไม่ต้องมีคนค้ำนะคะพี่นะขอแค่ประวัติเครดิตดีแล้วก็มีอาชีพชัดเจนก็สามารถออกได้เลยอ่ะ มากันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับตัวของ Toyota Yaris 1.2 ตัว Smart นะพี่นะตัวนี้รถปี 2023 ค่ะเลขไมล์ใช้งานเพียง 15,000 กว่ากิโลคันนี้เลขไมล์ใช้งานน้อยกว่าคันนั้นประมาณ 10,000 กิโลนะคะพี่นะประมาณ 1,000 นะตัวนี้นะเป็นตัวของ Toyota Yaris 1.2 ตัว Smart นะ Smart ก็คือ อันนี้มันเพิ่มเติมกับตัวสปอร์ตยังไงบ้างก็คือตัวนี้จะมีเป็นตัวของกล้องถอยนะคะตัวนี้นะจะมีกล้องถอยที่ติดมาจากศูนย์โรงงานแล้วประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวน้องแป้งพาชมข้างในด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะมาพูดถึงรอบคันของกันก่อนละกันนะ ตัวนี้มาแบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เหมือนกันไฟ daytime running light เหมือนกันเลยนะคะกระจังหน้า มาจากศูนย์โรงงานเหมือนกันเกือบทุกอย่างเลยรถปีนี้รถปีเหมือนกันนะคะออปชั่นเหมือนกันหมดเกือบทุกอย่างเลยนะคะพี่นะ เดี๋ยวพาชมข้างหลังกันนี่ตัวนี้ก็เป็นทรงของตัวแฮชแบ็ก ทรง5ประตูเหมือนกันเลยนะคะไฟเบรกดวงที่3ไล่ฟงไล่ฝ้าเหมือนกันทุกอย่างเลยนะจ๊ะ นี่ ตัว Smart นะคะตัวนี้ก็คือจะมีที่ ที่บังแดดให้ด้วยนะคะตัวนี้เหมือนกันเกือบทุกอย่างเลยพี่ต่างกันแค่ว่าเป็นตัวที่มี กล้องถอยแค่นั้นเลยนะคะ นี่ จ้ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 400,000 ปลายๆ 500,000 ต้นๆนะคะ รายมงรายแม็กเหมือนกันเกือบทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวพาชมข้างในกันว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะคะนี่ ด้านในของเรานะคะพี่พวงมาลัย multifunction จอ touch screen นะคะตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยแล้วก็เสียบสาย USB แผนที่ขึ้นปกติเลยนะคะเกียร์ออโต้นะคะพี่นะด้านในเบาะเหมือนกันเลย คันนี้ก็ต่างกันตรงที่ว่ามีกล้องถอยแล้วก็เลขไมล์คันนี้น้อยกว่าประมาณ 1,000 กว่ากิโลนะคะปีเท่ากันเลยนะคะ พาชมข้างหลังกัน ด้านหลังเราก็สามารถพับเบาะเรียบได้ปกติ งวดผ่อนคันนี้ก็ไม่ค่อยต่างกันค่ะพี่ 7-8,000 กว่าบาทตลอดสัญญาขอแค่ลูกค้าประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากสอบถามนะคะว่าออกรถต้องใช้เอกสารอะไรอาชีพอะไรนะคะเครดิตประมาณไหนออกได้หรือว่าอยากปรึกษา เรื่องรถนะคะพี่นะสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยที่ @999G ค่ะหรือโทรมาที่ 0612307987 น้องแป้งสามเหลี่ยมออโต้ได้เลยค่ะ